สวัสดีครับ อันนี้เป็น อี พี สองของ ของการแต่งแต่งใบดันนะครับ แต่งใบเกรดนะครับ ใบเกรดดิน ตัวรถ เอ็ม ยู สี่เก้า นะครับ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง นะครับ ครั้งแรกครั้งแรกในในในแบบผมนะนะครับ อันนี้อันนี้อันนี้เป็นวิธีที่อีกแบบหนึ่งแบบผมที่ผมทำนะครับ อันนี้แบบผมที่ผมทำเลย ก็คือตัด ตัดอันเนี้ยเรามันจะเดี๋ยวผมมาดูฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้ก็คือเป็นใบที่มันที่ว่าตัวเนี่ยมันเกินออกมานะครับ มันล้นออกมา มันล้น มันล้นออกมาแล้วก็ผมผมจะตัดออกนะครับ ตัดออก ตัดส่วนเกินนี้ออก ตัดออกไปเลยนะครับ เนี่ยนิดเดียวนะครับ ตัดออกไปเลยนะครับ บางท่านก็บางท่านก็ไม่ต้องตัดนะครับ บางท่านก็ตัด อันนี้เป็นเป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งที่ที่ที่จะแต่งใบดันนะครับ ผมจะตัดออกนะครับ เพราะว่ามันเกินขึ้นมา แล้วก็ถ้าเราเอาตัวเนี้ย ตัวเนี้ยดันเข้าไป ดันให้มันให้มันเสมอกับตัวเนี้ย น็อต น็อตตัวเนี้ยมันต้องขยับขึ้นมาอีกนะครับ ก็ตัดดีกว่า เพราะมันเป็นผมดูไปแล้วมันเป็นส่วนเกินนะครับ นะครับ หรืออาจจะบางท่านอาจจะเป็นล็อก ล็อกอยู่ข้างล่างก็ได้นะครับ นะครับ เป็นได้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เจาะตัดลงไปนะครับ แต่วิธีผมคือตัดเป็นส่วนนี้ออก ตัดเป็นเส้นออกมาเลยนะครับ ก็จะยาวๆแบบนี้เลยครับ ใบตัดผมใช้เป็นใบ เอ่อใบนี้นะครับ ใบตัดแบบบางนะครับ แบบบางนะครับ หมดไปหนึ่งหมดไปอันหนึ่งแล้วนะครับ ได้ครึ่งเดียวนะครับ เดี๋ยวก็จะต่ออีกนะครับ แล้วก็จะตัดหมด ก็จะมาดูว่านะครับ มันมันมันเสมอไหมนะครับ แล้วก็ใช้ใช้ใบตัวหนานี้ ตัวหนานี้แต่งอีกทีหนึ่งนะครับ แต่งให้เรียบนะครับ แล้วก็จะเอาใบใบตัวนี้ใส่ตัวนี้ใส่นะครับ ก็จะมาให้ชมอีกนะครับ อันนี้คืออัปเดตนะครับ อี พี สอง ที่ว่าตัดนะครับ ตัดออกนะครับ เป็นวิธีผมผมใช้วิธีตัดตัดออกนะครับ แล้วก็หลักการของผมคือตัดออก แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นรอยเหล็กเกินขึ้นมานะครับ ผมก็จะตัดตัดออกนะครับ ตัดตรงนี้ออกเลยครับ เพราะว่ามันก็จะมันก็มันก็จะทำให้ ผมว่ามัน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 น่ามันน่าจะเสมอนะครับนะครับ ก็ลองดูนะครับนะครับ ก็รอติดตามชมนะครับสำหรับ อี พี ต่อไปสำหรับ อี พี นี้ก็มีประมาณนี้ครับ เจอกัน อี พี สาม ครับ ขอบคุณครับ